เอาต้นมะขามค่ะ น้อยอกน้อยใจอะไรน่ะ หรือว่าผัดใบน่ะ ดอกแคสีแดง บ้านสีจำขนาด ขนาดเหลืองอ่อนเขียวอ่อนที่สุดเลยนะ อ๋อ เธอจะตายหรือเธอจะผลิใบน่ะ หาก่อน อ๋อเธอจะผลิใบโอ้ยตกใจนึกว่าเธอจะตายน่ะผลิใบอยู่ผลิใบอยู่ดูผลิใบอยู่ ผลิใบผลิใบ มองไม่เห็นอีก แต่แต่แต่ ใจใคร เอาน้ำหอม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  ไม่สวยแล้วเนี่ยฮะ สีน้ำตาลหมดละ คุณไก่หากินอะไรคะ หากินแมงแมงเหรอ มีหน่อไม้ไหม ได้แต่เคี้ยวเสวยมาเนี่ย หวานไม่หวานไม่รู้เอาไว้ก่อนแล้วมาอีกทีไม่ได้ดีไม่ได้มาดี ฮั่น เงียบกิ๊บ ที่แน่ๆไปเอามะม่วงก่อนดีกว่าจ้า นี่วันก่อนวันก่อนออก เอาไม่ทัน ลืม วันนี้จัด จัดมะม่วงไง มะม่วงคุ อีดิดิสักคุเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเสร็จ อันนี้ไม่รู้ม่วงอะไรแก้วมั้ง จัดให้หมด อืม ไม่ให้เหลือสักที่ นี่อะไรสามปี สิบปี สามปีแต่ทำไมหน้าไม่เหมือนสามปีเลยลูกนะสามปีอะไรใหญ่ใหญ่ จัดจ้ะ สามปีแหละ นี่ต้นนี้น้อยงองอนน้อยๆแล้วต้นนี้ใหญ่กว่า อันนี้อะไรไม่รู้ไปแล้วเนี่ย เอ้ยเธอสุกเหรอ เอ้ยเธอสุกเหรอแมง ไม่เก็บแล้ว ให้แมงกินเลยกันตายแล้วอันนี้ตาย ลำไย ไม้ลำไยเพียบเพียบ ดอกโอ้ม่วงคู่ดอก